ในธรรมชาติรอบๆตัวเราล้วนแต่มีความน่าสนใจและสามารถเกิดองค์ความรู้ได้ทั้งสิ้นนะคะ อย่างเช่นในวันนี้ ท่านผู้อำนวยการอุทัยปลีกล่ำและคุณครูทองคำแก้วพันยูแห่งโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ก็ได้พานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจนอกรั้วโรงเรียน เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และความใสสะอาดของต้นแม่น้ำเลย ผ่านการศึกษาจากตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตภายในน้ำจะมีความน่าสนใจและหลากหลายแค่ไหน มาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้เราได้พบสัตว์ประเภทหนึ่งที่เป็นสัตว์ท้องถิ่นของที่นี่นะครับ ก็คือเป็นปูหิน ชื่อสากลที่เขาตั้งชื่อก็คือปูเจ้าพ่อหลวง ถ้านำมารับประทานเนื้อจะหวาน ทุกวันนี้ เหลือน้อยลงแล้วนะครับเพราะตอนนี้เราต้องช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ ถ้าเราเห็นแบบนี้ก็คือต้องบอกให้นักเรียนปล่อยให้ปูตัวนี้ขยายพันธุ์ได้
ตรงนี้เป็นบริเวณของต้นของแม่น้ำเลยนะครับ เรามาเจอชีปะขาวนะครับ ชีปะขาวนั้นมันจะชอบอยู่ที่น้ำสะอาด ถ้าให้ระดับความสะอาดของมันตั้งแต่1 ถึง 10เนี่ย10มันจะสะอาดที่สุดนั้นไอชีปะขาวนะจะอยู่ที่ระดับ10นะครับ แสดงว่าต้นของแม่น้ำเลยเนี่ยสะอาดสุดๆนะครับ
จากตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ประเภทที่คุณครูสอนเด็กๆ ไม่เพียงแค่เป็นสิ่งสัตว์พื้นถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นตัวชี้วัดความสะอาดของแม่น้ำเลยบริเวณต้นน้ำ ที่สามารถเรียกได้ว่าสะอาดถึงระดับสูงสุดได้เลยล่ะค่ะ นับได้ว่าแม่น้ำเลยยังคงพอมีความหวังนะคะ หากเราช่วยกันเสียตั้งแต่วันนี้ ในอนาคตอีกไม่นาน เราคงสามารถพบตัวชีปะขาวได้ตลอดทั้งลำน้ำแน่นอนค่ะ ความน่าสนใจของต้นน้ำเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์ต่อไปมาติดตามอาจารย์ทองคำสอนเด็กๆหาปลาพื้นบ้าน